ถ้าเราพูดถึงกองทัพไทยในช่วงเวลานี้นะครับ เราก็จะรู้กันดีว่ากองทัพไทยของเราก็ได้เจอปัญหาในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเขตชายแดนและทางทะเล และในช่วงที่ผ่านมานะครับ เรือประมงของไทยถูกโจมตีโดยกองทัพของพม่า และมีคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันด้วยนะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงในเรื่องนั้น เพราะหลายช่องก็ได้ทำไว้เยอะแล้วนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงประสิทธิภาพของเรือรบไทยกันนะครับ ที่มีชื่อว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหรือในชื่อ FFG-471 ซึ่งถูกจัดให้เป็นเรือฟริเกตของกองทัพไทย แต่ถึงแม้ว่ามันจะถูกจัดให้เป็นเรือฟริเกตนะครับ ระบบอาวุธที่ได้ติดตั้งให้กับเรือรุ่นนี้ที่รวมถึงเทคโนโลยี มันไม่ต่างจากเรือพิฆาตเลยนะครับ เพียงแต่ขนาดเล็กลงเท่านั้น เพื่อนๆอาจสงสัยกันว่าทำไมมันใกล้เคียงกับเรือพิฆาต เพราะเราจะมาพูดถึงระบบอาวุธที่มีการติดตั้งให้กับเรือรุ่นนี้นะครับ ที่รวมถึงประสิทธิภาพและความสามารถของระบบต่างๆ ที่สำคัญนะครับ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหรือ FFG-471 ของกองทัพไทย ถูกจัดอันดับให้เป็นเรือสเตลท์ที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเรือพิฆาตชั้นซุมวอลต์ของอเมริกา ซึ่งเป็นการจัดอันดับของกองทัพเรือทั่วโลก และมี 16 ลำที่ถูกจัดอันดับให้เป็นเรือสเตลท์เรือฟริเกต 471 ของกองทัพไทยก็ติดในนั้นด้วย เรือฟริเกต FFG-471 ถูกออกแบบมาให้มีความแตกต่างกับเรือรบรุ่นอื่นที่มีอยู่ในกองทัพเรืออย่างมาก ทั้งการออกแบบให้มีค่า RCS ที่เล็กลงหรือหน้าตัดเรดาร์นะครับ แต่จุดเด่นคือเทคโนโลยีที่มีการใช้งาน มูลค่าในการใช้จ่ายเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชอยู่ที่ประมาณ 482 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 14,997 ล้านบาท ที่ได้รับการออกแบบและการสร้างในช่วงปี 2013 ถึงปี 2018 ที่เกาหลีใต้นะครับ โดยที่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการลดค่า RCS หรือการค้นหาจากเรดาร์ที่รวมถึงลดการแผ่รังสีความร้อน และลดการสะท้อนของเรดาร์ และการใช้ระบบเชื่อมโยงกับเรือรุ่นอื่น คือการใช้ Link E โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับ FFG 421 และ FFG 422 ที่รวมถึง CVS 911 พร้อมการใช้งาน Link G คือการลิงก์กับเครื่องบินขับไล่กริพเพนของกองทัพอากาศ เรือรบฟริเกตรุ่นนี้นะครับ ถูกจัดให้เป็นเรือรบฟริเกตขั้นสูง ที่มีความสามารถรบในรูปแบบ 3 มิติได้ คือการรบบนผิวน้ำ ใต้น้ำ และอากาศ และบรรจุลูกเรือได้ 141 นาย ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งให้กับเรือฟริเกต 471 ใช้งานเรดาร์ array เป็นเรดาร์ตรวจการระยะไกล ที่มีระยะในการตรวจจับ 350 กิโลเมตร ติดตั้ง 1 ระบบนะครับ ที่รวมถึงเรดาร์ตรวจการ 3 มิติ มีระยะในการตรวจจับ 180 กิโลเมตร ใช้งาน 1 ระบบเช่นกัน เรือฟริเกต 471 มาพร้อมการบรรทุกซีคอร์สกี้ SS-60 มาด้วยนะครับ ที่มีจำนวน 1 ลำ และมีการใช้งานเทคโนโลยีที่ช่วยให้เรือฟริเกต 471 มีประสิทธิภาพในการลดหน้าตัดเรดาร์หรือเป็นเรือล่องหนนะครับ การติดตั้งระบบล่อขีปนาวุธให้กับ 471 คือการติดตั้งนูนกานะครับ ที่เป็นระบบล่อขีปนาวุธแบบ Active ผู้พัฒนาระบบคือออสเตรียและอเมริกา ที่ออกแบบมาเพื่อนำไปติดตั้งกับเรือสหรัฐและแคนาดาที่รวมถึงออสเตรีย ระบบล่อขีปนาวุธแบบ Active ใช้แรงขับเคลื่อนด้วยจรวดแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ การทำงานของระบบ Active ในช่วงที่ขีปนาวุธถูกยิงเข้ามาโจมตี และในช่วงเวลานี้นูนกาจะถูกปล่อยเพื่อล่อขีปนาวุธ ซึ่งมันมีความสามารถเฉพาะคือการลอยกลางอากาศเพื่อล่อขีปนาวุธออกจากเรือ เพื่อประสิทธิภาพในการป้องกัน กองทัพเรือได้ใช้งานระบบอาวุธอัตโนมัติ ที่เป็นระบบอาวุธป้องกันระยะใกล้ คือการใช้งาน Phalanx CIWS ระบบป้องกันนี้สามารถโจมตีเครื่องบิน ขีปนาวุธ และเรือขนาดเล็กได้ ความสามารถนี้นะครับ เพราะปืนใหญ่ของ Phalanx ใช้ปืนใหญ่ M61 Vulcan ที่มีขนาด 20 มิลลิเมตร พร้อมตรวจจับเป้าหมายด้วยเรดาร์ Phalanx CIWS ถูกออกแบบมาให้เป็นแนวป้องกันสุดท้ายสำหรับขีปนาวุธต่อต้านเรือนะครับ เพราะการออกแบบทำให้มีระยะการโจมตีที่สั้นมาก เมื่อเรานำไปเทียบกับพิสัยการโจมตีของขีปนาวุธต่อต้านเรือในปัจจุบัน ซึ่งมีระยะอยู่ที่ประมาณ 1-5 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 2-9 กิโลเมตรนะครับ แต่ทว่าความสามารถของมันมีอัตรายิงและความแม่นยำที่สูงมาก เพราะมีระบบการตรวจจับที่แม่นยำ โดยที่ CIWS มีเสาอากาศที่ทำงานร่วมกัน เพื่อทำลายเป้าหมายที่ถูกยิงเข้ามา เสาอากาศที่ทำงานจะมีระบบย่อยในการค้นหา ที่มันจะค้นหาและรวบรวมข้อมูลในช่วงที่ขีปนาวุธถูกยิงเข้ามา ระบบค้นหามันจะรวบรวมข้อมูล ทิศทางระยะ ความเร็ว และเพดานบินของเป้าหมาย ข้อมูลเหล่านี้นะครับ จะถูกส่งไปยังคอมพิวเตอร์ของ ICWS แต่ทว่าระบบจะวิเคราะห์อีกรอบเพื่อการระบุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะครับ ในช่วงที่วิเคราะห์ข้อมูล ขาตั้งของมันจะหันหน้าไปทางเป้าหมาย และจะลิงก์ข้อมูลกับเสาสัญญาณเพื่อติดตามที่ระยะ 4.5 ไมล์ทะเล หรือ 8 กิโลเมตร เสาสัญญาณที่ติดตามมีความแม่นยำสูงมาก และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการทำงาน ที่การวิเคราะห์จะกำหนดความน่าจะเป็นในการโจมตี จากนั้น ICWS จะได้รับการเปิดระบบยิงอัตโนมัติที่ระยะ 1 ไมล์ทะเล หรือ 2 กิโลเมตร ซึ่งมันสามารถควบคุมการยิงได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้บังคับนะครับ ในชุดแรกที่ปืนใหญ่ทำการยิงที่ประมาณ 75 นัดต่อวินาที ระบบติดตามจะติดตามกระสุนที่ถูกยิงไปเช่นกัน ประสิทธิภาพในการยิงของ ICWS โดยเป็นบล็อกศูนย์นะครับ ที่มีอัตราการยิง 3,000 นัดต่อนาที พร้อมกระสุน 989 นัด ส่วนบล็อกที่ 1 มีอัตราการยิงเท่ากัน แต่สามารถบรรจุกระสุนได้ 1,550 นัด ในรุ่น ICWS บล็อก 1B อัตราการยิงของมันทำได้ 4,500 นัดต่อนาที พร้อมกระสุน 1,550 นัด และมีความเร็วของกระสุนอยู่ที่ประมาณ 3,600 ฟุตต่อนาที หรือประมาณ 1,100 เมตรต่อวินาที ประเภทกระสุนปืนใหญ่ที่ใช้นะครับ ใช้กระสุนเจาะเกราะที่ทำมาจากทังสเตนหรือยูเรเนียมที่หมดสภาพ กระสุนปืนที่มีขนาด 20 มิลลิเมตรถูกออกแบบมาให้ทำลายโครงสร้างของเครื่องบินและขีปนาวุธ โดยที่กระสุนของมันจะระเบิดได้นะครับ ระยะในการทำลายเป้าหมายขึ้นอยู่กับกระสุนที่ใช้ด้วยนะครับ ราคากระสุน APDS ที่มีขนาด 20 มิลลิเมตรมีราคาประมาณ 30 เหรียญสหรัฐ ส่วนราคาของปืนใหญ่อัตโนมัติ โดยเป็นราคาในบล็อก 1A และ B ราคาอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านเหรียญสหรัฐ ประเภทขีปนาวุธที่ 417 ได้รับการติดตั้ง กองทัพเรือของไทย เลือกใช้งานขีปนาวุธต่อต้านเรือ RGM-84L คือการใช้งานบล็อกที่ 2 สร้างโดยบริษัทภายในสหรัฐอเมริกา ที่ปัจจุบันคือ Boeing ในช่วงปี 2020 ขีปนาวุธในบล็อกที่ 2 มีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,406,812 เหรียญสหรัฐ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ RGM-84L พิสัยการโจมตีในบล็อกที่ 2 มีพิสัยการโจมตีประมาณ 124 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดนะครับ 537 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 864 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คิดเป็น 0.71 แมคระบบนำทางคือเรดาร์แบบ Active RGM-84 ที่ได้รับการอัปเกรดสำหรับใช้งานในเรือรบ คือการอัปเกรดระยะการโจมตีของขีปนาวุธ เพิ่มระยะการโจมตีเป็น 167.5 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 310.2 กิโลเมตร เพราะมันมีหัวรบที่เบากว่ารุ่นเดิมประมาณ 140 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเราให้ข้อมูลผิดในเรื่องพิสัยการโจมตีและราคาที่รวมถึงความเร็วสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อมูลคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพราะ RGM มีหลายรุ่นและหลายบล็อก ซึ่งเราเกรงว่ากองทัพไทยอาจจะเปลี่ยนไปใช้รุ่นใหม่แล้วก็ได้ และการติดตั้งตอร์ปิโดให้กับ 471 คือการใช้งาน SEA Mark 54 ท่อยิงของตอร์ปิโดรุ่นนี้มีอยู่ 3 ท่อนะครับ ที่กองทัพไทยเลือกใช้งาน ซึ่งมันสามารถหันหน้าไปยังเป้าหมายได้ และ Mark 54 สามารถดัดแปลงเพื่อใช้กับตอร์ปิโดรุ่นอื่นได้ ขนาดของท่อยิงคือ 324 มิลลิเมตร ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานกับกองทัพสหรัฐ ระบบท่อยิงขีปนาวุธแนวตั้ง กองทัพเรือเลือกใช้งาน Mark 41 หรือ MK41 VLS ซึ่งเป็นระบบยิงขีปนาวุธที่สามารถยิงได้อย่างรวดเร็ว เพื่อต่อต้านภัยคุกคาม Mark 41 สามารถใช้งานได้ 8 เซลล์นะครับ โดยที่มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธได้ 3 ขนาด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธสกัดกั้นที่มีขนาด 5.3 เมตร หรือการติดตั้งขีปนาวุธยุทธวิธี 6.8 เมตร และขีปนาวุธโจมตี 7.7 เมตร ขีปนาวุธที่ติดตั้งให้กับ 471 คือการใช้งานขีปนาวุธ RIM 162 ที่มีหน้าที่เป็นขีปนาวุธสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ถูกยิงเข้ามา และยังมีความเร็วเหนือเสียงที่สามารถใช้งานกับ Mark 41 ได้ 4 ระบบ และมีพิสัยการสกัดกั้นมากกว่า 27 ไมล์ทะเล หรือมากกว่า 50 กิโลเมตร ที่ความเร็วสูงสุดมัค 4 แต่นอกจากนี้นะครับ ระบบปล่อยขีปนาวุธมาร์ค 41 กองทัพเรือก็ได้เลือกใช้งานขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ คือการใช้งาน RUM 139 หรือ VLA ที่สร้างโดย Lockheed Martin ใช้งานกับกองทัพเรือสหรัฐเช่นกัน พิสัยการโจมตีของ RUM 139 ปฏิบัติการได้ 22 กิโลเมตร และมีความเร็วสูงสุด 309 เมตรต่อวินาที หรือประมาณ 1,013 ฟุตต่อวินาที ที่ความเร็วสูงสุดมัค 1 และการใช้งานปืนใหญ่อัตโนมัติในรุ่นต่อมา คือการติดตั้ง OTO Melara ขนาด 76 มิลลิเมตร ผู้ออกแบบปืนใหญ่นี้นะครับ คืออิตาลี ซึ่งมันถูกออกแบบมาให้มีคุณสมบัติเฉพาะในการลดหน้าตัดเรดาร์และมีอัตราการยิงที่สูง โดยสามารถใช้งานกระสุนได้หลายประเภท OTO Melara ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการสกัดกั้น คือการทำลายขีปนาวุธระยะสั้น และเพื่อป้องกันให้อากาศยานพร้อมการสนับสนุนภาคพื้นดิน ประเภทกระสุนที่ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิด ระยะของการทำลายและโจมตีขึ้นอยู่กับประเภทกระสุนที่ถูกใช้งานด้วย แต่กระสุนมาตรฐานของ OTO คือการใช้งานกระสุน HE ที่มีน้ำหนักประมาณ 6.2 กิโลกรัม โดยมีระยะยิงสูงสุดทำได้ 16 กิโลเมตร แต่ระยะยิงจริงอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลเมตร ประเภทกระสุนต่อต้านขีปนาวุธ คือการใช้งานกระสุนแตกกลางอากาศที่แกนกลางทำมาจากทังสเตน และการใช้งานกระสุน SAPOM ที่มีระยะยิง 16 กิโลเมตร และมีรุ่นที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเจาะเกราะโดยเฉพาะที่มีระยะยิง 20 กิโลเมตร และการใช้งานกระสุน DART แต่ก็มีรุ่นที่ยิงได้ไกลสูงสุด 40 กิโลเมตรนะครับ การใช้งานประเภทต่างๆ ขึ้นอยู่กับกองเรือด้วย ปืนใหญ่อัตโนมัติ OTO อัตราการยิงในรุ่นเดิมมีอัตรายิง 85 นัดต่อนาที ความสามารถของรุ่นอัปเกรดมีอัตราการยิง 120 นัดต่อนาที ระยะยิงสูงสุดมีตั้งแต่ 16,000 เมตร ไปจนถึง 40,000 เมตร ความสามารถของกระสุนปืนใหญ่ DART ที่มีลักษณะคล้ายกับระบบอาวุธความเร็วสูงรุ่นอื่น ยกตัวอย่างคือ หัวรบของขีปนาวุธ Starstreak SAM ประเภทขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะสั้น แต่ทว่า DART เป็นกระสุนปืนแบบนำวิถีนะครับ โดยที่มันมีระบบควบคุมวิทยุ และติดตั้งฟิวส์ตรวจจับระยะใกล้ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้ ที่มีความสูงไม่เกิน 2 เมตรเหนือทะเล กระสุนปืน DART ความเร็วในช่วงการยิงของมันมีความเร็วมากกว่า 1,200 เมตรต่อวินาที หรือ 3,900 ฟุตต่อวินาที หากมีเป้าหมายที่อยู่ห่างจากเรือ FFG-471 โดยที่มีระยะห่างจากเรือที่ 5 กิโลเมตร ถ้ากองทัพไทยเลือกใช้กระสุนประเภทนี้ และในช่วงที่ปืนใหญ่ยิงกระสุนประเภทนี้ออกไป มันสามารถทำลายเป้าหมายได้เพียง 5 วินาที เพราะมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 40G ลักษณะของ DART ที่ส่วนหัวของมันสามารถหมุนได้อิสระ และได้รับการติดตั้งปีกคานาร์ดขนาดเล็ก ส่วนท้ายติดตั้งหัวรบขนาด 2.5 กิโลกรัมพร้อมลูกบาศก์ทังสเตน FFG-471 ได้รับการติดตั้งปืนกลในรุ่น DS-30M Mark 2 ขนาด 30 มิลลิเมตร ระบบนี้เป็นระบบป้องกันเรือนะครับ โดยมีส่วนประกอบคือปืนใหญ่ Mark 44 ขนาด 30 มิลลิเมตร และติดตั้งบนฐานอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบ หรือการควบคุมด้วยมือนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมจากคอนโซลได้ DS-30M ถูกติดตั้งบนฐานไจโรที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า สามารถควบคุมได้อย่างอิสระ ที่ศูนย์เล็งมีลายเส้นแม่เหล็กต่ำ ระบบเรดาร์และอินฟราเรดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ปืนใหญ่ OTO ใช้การควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกัน ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพของปืน DS-30M คือระยะยิง 16,700 ฟุต หรือ 5,100 เมตร และการติดตั้งปืนกลหนักในรุ่น M2 Browning ขนาด 0.5 นะครับ ถูกออกแบบมาใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 ถึงแม้ว่า M2 มีลักษณะคล้ายกับปืนกล M1919 แต่ทว่า M2 ใช้กระสุนที่มีขนาด 12.7 มิลลิเมตรที่การทำลายทรงพลังมากกว่า ที่มันถูกใช้โจมตีทหารราบ รถหุ้มเกราะเบา และโจมตีเครื่องบินที่มีเพดานบินต่ำ แต่ทว่าอัตราการยิงของมันขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยนะครับ และรุ่นที่กองทัพเรือเลือกใช้คือ M2SB ที่มีอัตราการยิงแบบรอบประมาณ 450 ถึง 575 นัดต่อนาที แต่ทว่า M2SB สามารถเลือกยิงทีละนัดได้ที่ความเร็วต่ำ 40 นัดต่อนาที หรือการยิงด้วยความเร็วที่มากกว่า 40 นัดต่อนาที ในโหมดการยิงช้าและเร็ว การยิง 1 ชุดอยู่ที่ประมาณ 5-7 นัด ขึ้นอยู่กับประเภทกระสุนที่ใช้ด้วยนะครับ ระยะยิงของ M2SB ที่มีประสิทธิภาพ คือการใช้งานกับขาตั้ง M3 ซึ่งมันช่วยเพิ่มความแม่นยำที่ 1,830 เมตร และมีระยะยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 2,000 เมตร ประเภทกระสุนที่ใช้งานในปัจจุบัน คือการใช้งาน M33 สำหรับเป้าหมายบุคลากรและวัสดุเบา หรือการใช้งาน M8 API และ M903 SLAP ที่มีความสามารถในการเจาะทะลุแผ่นเหล็กได้ คือการทำลายแผ่นเหล็กที่มีความหนา 34 มิลลิเมตรที่ระยะ 500 เมตร และการทำลายแผ่นเหล็กที่มีความหนา 23 มิลลิเมตรที่ระยะ 1,200 เมตร หรือแผ่นเหล็กที่มีความหนา 19 มิลลิเมตรที่ระยะ 1,500 เมตร กระสุนที่ใช้งานแกนกลางของมันถูกทำมาจากทังสเตนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 7.6 มิลลิเมตร จำนวนของระบบอาวุธที่ติดตั้งให้กับเรือฟริเกต 471 ปืนใหญ่ OTO เมลาล่า 1 เครื่องยิง และการใช้งานปืนกลอัตโนมัติฟาแลนซ์ติดตั้ง 1 ระบบ ปืนกลอัตโนมัติ DS-30M ติดตั้ง 2 เครื่องยิง และการติดตั้งปืนกลรุ่น M2SB ติดตั้ง 2 กระบอก ขีปนาวุธต่อต้านเรือ RGM-84L ที่มีจำนวน 2x4 และการติดตั้งตอร์ปิโด Mark 54 ติดตั้ง 2x3 และการติดตั้ง Mark 41 ที่มี 8 เซลล์ ติดตั้ง 1 ระบบ ขีปนาวุธ RIM 162 มีทั้งหมด 32 ลูก โหลดสูงสุดได้ 4 แพ็ค และการใช้งาน RUM 139 คือขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำที่มีจำนวน 8 ลูก โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ